สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับพดด้วงหายากอายุประมาณสามร้อยกว่าปีนะครับหรือว่าพดด้วงรุ่นนี้หลายคนนะฮะอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับในชื่อของพดด้วงตราช้างเมืองตากครับสำหรับพดด้วงรุ่นนี้นะครับสันนิษฐานว่านะครับผลิตขึ้นนะครับในช่วงราวๆพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นะครับมีนะเป็นส่วนผสมของเงินนะครับว่ากันว่านะครับเมืองตากนั้นครับเป็นเมืองหน้าด่านนะครับที่มีนะครับพื้นที่นะครับติดต่อนะครับกับทางนะครับทางพม่านะครับทีนี้นะครับนะก็มีการนะขอทำเงินตราโบราณขึ้นใช้เองนะทำเงินตราโบราณขึ้นเองนะครับนะก็ได้รูปแบบของพดด้วงตราช้างนั่นเองครับสำหรับพดด้วงตราช้างเม็ดนี้นะครับนะก็นะจะเป็นรูปแบบของช้างอ้วนๆนะครับด้านบนก็จะเป็นรูปหอยนะฮะรูปแบบก็เหมือนจะเป็นเหมือนเม็ดนะเหมือนเม็ดเพราะว่านะเป็นเม็ดที่ยังไม่ได้ตีงุ้มเข้ามาครับนะก็จะมีปกติพดด้วงจะต้องมีการตีหักเข้ามานะครับแต่ว่าตัวนี้ครับไม่ได้มีการตีหักเข้ามานะครับสำหรับด้านบนนั้นก็จะเป็นตาหอยครับน้ำหนักสลึงหนึ่งนะจะอยู่ราวประมาณ สามจุดห้า กรัมนะครับนะบางทีก็ไม่ถึงนะบางทีก็มี สามจุดสี่ บ้าง สามจุดสาม บ้างนะครับแล้วก็สูงสุดที่เคยเจอมาคือ สี่ กรัมนั่นเองครับสำหรับพดด้วงเม็ดนี้นะครับเป็นพดด้วงที่ค่อนข้างหายากนะฮะสมัยก่อนพดด้วงรุ่นนี้นะครับราคาที่เล่นกันนะครับนะจะอยู่ราวๆประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทครับแต่ว่านะครับวันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ร้านปาหนันนะครับได้ราคาพิเศษครับสภาพบอกเลยว่าสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับสำหรับกลุ่นี้ที่เราเจอนะครับเสนอราคานะครับเพียงแค่เม็ดละห้าร้อยบาทนะครับสำหรับนะครับใครที่นะอยากเก็บสะสมไว้นะครับสามารถนะครับกดรหัสได้นะครับพิมพ์รหัสเข้ามาเดี๋ยวระบบนะครับ auto นะครับดูด auto ของเรานะครับจะทำการนะจะทำการนะดูดนะข้อมูลออเดอร์เข้าไปนะครับผม